จับไหล่ท่าที่สิบหิรัญม้วนแผ่นดินห้าสี่สาม ขัดครับ ห้าสี่สาม ขัด ห้าสี่สาม ขัด เชิญครับ ห้าสี่สาม
ครับวันนี้เรามาดูวิธีการแก้การจับไหล่นะฮะโดยจะใช้ท่าหิรัญม้วนแผ่นดินท่านี้เป็นท่าง่ายๆคิดว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถทำได้นะฮะ ผู้ชายจับนะฮะ ก้าวเท้าขวาไปพร้อมกับใช้ท่อนแขนเนี่ยฟัน ฟันมือเพื่อให้มือมือที่เขาจับหัวไหล่แล้วหลุดไป นะฮะแล้วเท้าซ้ายผมเนี่ยผมจะเหวี่ยง จะเหวี่ยงนะฮะลักษณะทวนเข็มนาฬิกา จังหวะเหวี่ยงทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยผมจะเอาศอกเนี่ยนะฮะเหวี่ยงตามมาด้วยศอกขนาดพื้นนะฮะก็ตีเข้าไป นะฮะตีเข้าไปที่บริเวณใบหน้าหรือปลายคางเขา นะครับคิดว่าถ้าท่านี้ผู้หญิงนี่คงคงจะสามารถทำได้เพราะเป็นท่า ง่ายๆไม่ได้ พลิกแพลงอะไรนะครับแล้วมาดูกันนะฮะว่าคราวหน้านี่จะมีท่าอะไรยังไงครับ